เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม Grandiose คุงนะเอาสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมี ผมก็จะมารีวิวคลาสนี้นะครับ อ๋อมันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ Necromancers หรือเปล่านะครับผมอ่านไม่ถูกนะครับ Ning Ning Yes Mangers โอเค ช่างหัวมันนะครับเนื่องจากว่าผมนั้นอ่านไม่ออกแต่ที่แปลมาแล้วนะครับมันแปลว่า คลาสหมอผีว้าวสุดยอดไปเลยน้อง ก็นั่นแหละครับผมมันก็เป็นคลาสหมอผีนะ ผมก็ได้ทรหดอดทนฟาร์มจนแม่งปลดสักทีนะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า อันนี้จะมี skill อยู่เหมือนทุกอันกันก็คือ4 skill นะครับแต่ผมชอบ ultimate มากที่สุดแล้วแม่งเท่ชิบหายเลยอะ <coughs> เริ่มที่ basic นะครับการโจมตีธรรมดานะตึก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  ก็เหมือนคลาส demon เลยนะครับเหมือนกันนะแค่คลื่นออกมาเป็นสีเขียวนะ ยายเป็นสีเขียว ต่อไปก็จะเป็น skill E เลยก็แล้วกันนะครับ skill E จะเป็นการโจมตีแล้วก็ เหมือน เอาเคียวเนี่ยปาดเพื่อเปิดทางหลุมศพขึ้นมาแล้วก็เป็น คลื่นกระแทกอะไรก็ไม่รู้นะครับการโจมตีค่อนข้างกว้างแล้วก็ต่อเนื่องแถมยังแรงสุดๆไปเลยอ่ะเดินนะไอ้นาง นี่นะครับโอ้โห damage ค่อนข้างรุนแรงเลยเดี๋ยวดูก่อนนะอุ้ยรีไวด้วยนะ1 2 3 4 5ก็คือ5ฮิตใช่ไหม เดี๋ยวดูใหม่ ก็ประมาณ5ฮิตนะครับผมมีโอกาสติด critical ด้วยนะ โอ้ย โคตรจะสุดโหดเลยไอ้นาง เดี๋ยวขอเก็บไอ้หมอนี่ก่อนก็แล้วกันนะครับไม่น่ามีประโยชน์อันใดแค่เอามาเป็น costume เฉยๆ โอเคต่อไปก็จะเป็น skill R นะครับ skill นี้ก็คือจะทำการ ระเบิด damage โดยเก็บดวงวิญญาณจากมอนข้างทางนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเก็บวิญญาณแป๊บหนึ่งนะต้องการจำนวนมากเลย อ๋อแล้วก็มันจะมีทั้งหมด4ขั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละขั้นก็แล้วกันเวลาเก็บวิญญาณได้นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นที่1นะ เอ้ยอะไรเนี่ยเองเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นขั้นที่1นะ โอ้ดูที่ตรงใต้เท้าของผมสิ มันก็จะมีวงแหวนโผล่ขึ้นมานะครับ ค่อนข้างเท่เลยอะเท่สุดๆไปเลยแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูขั้นที่2เลยก็แล้วกันนะ โอเคนะครับ ขั้นที่2ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ อย่าดูตรงนี้ดิ ก็จะเป็นแบบ มันเป็นแบบหลายๆมุมอะมันมองไม่ค่อยเห็นนะ ต้องไปยืนบนหินนะ จะเห็นชัดสุด โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีหน้าวิญญาณ เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ สัก8เลยก็แล้วกันนะ นี่ เป็นวิญญาณลอยขึ้นมาด้วยนะ เท่มากเลย เอาต่อไปไปดูขั้นที่3กันเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นที่3แล้ว มันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมานะครับ เริ่มลอยขึ้นมาทางฝั่งนี้นะ ค่อนข้างร้ายแรงแล้วก็เท่สุดๆเลย ต่อไปก็จะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งคลาสนี้สามารถเก็บ stack ได้สูงสุดถึง4ขั้นนะ และแต่ละขั้นใช้วิญญาณประมาณ 2-3 ดวงนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ผมได้ทำการเก็บครบ4ขั้นไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะ จะมีออร่าวิญญาณผีร้ายลอยมาเต็มเลยนะ แล้วก็ระกดระเบิด damage ซึ่งยิ่งเก็บ stack เยอะการระเบิดก็ยิ่งเยอะด้วยเช่นกันนะครับ เอ้ย ยิ่งแรงด้วยเช่นกันนะ เป็นล้านเลยนะ damage เหมือนจะคูณตามจำนวน stack สมมติ เดี๋ยวลองเก็บสัก2แล้วมันระเบิดดูก็แล้วกันนะ มา เจ้ามอนเล่เข้ามา ฉันต้องการวิญญาณมากกว่านี้ ส่งวิญญาณมาให้ฉันซะ วิญญาณ วิญญาณมา Give me your soul Give me your soul โอเค สัก2ขั้นก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบกับ damage พื้นฐานการโจมตีนะครับ ทุกการโจมตีนั้นจะคูณกับ damage พื้นฐานหรือ damage อาวุธสุดโหดของเรานั่นเองนะครับผม ผมตีที่ 28,000 ระเบิด2ขั้นก็จะกลายเป็น 202,000 มันคูณเท่าไหร่วะเนี่ย เยอะจนไม่สามารถ คิดได้เลยนะ เดี๋ยวต้องไปนั่งคิดหลังไมค์โอเค ต่อไปก็จะไปดูที่ skill F กันเลยก็แล้วกันนะครับ skill F นี่ก็เท่เหมือนกันนะ นี่นะครับ สร้าง damage ต่อเนื่องเป็นการเอา เคียวจกเข้าไปที่พื้นนะพอจกปุ๊บก็ระเบิดประตูต่างมิติให้ ผีหลอก ทุยผีร้ายวิญญาณร้อนลอยขึ้นมามาโจมตีศัตรูแบบต่อเนื่อง 2 hit 3 hit 4 กี่ 5 ฮิตเด้อกี่ฮิตวะเนี่ย ประมาณ 4-6 ฮิตประมาณแถวๆนี้แหละ โอเคนะครับ แล้วก็ถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือ Ultimate Skill oh my god โอเค skill นี้จะโคตรเท่โคตรรอโคตรอันตรายเลยนะครับ ก็คือมันจะทำการเอาเคียวจกเข้าไปที่พื้นเพื่อเปิดประตูต่างมิติออกมานะครับ เพื่อให้วิญญาณผีร้ายเนี่ย พวกอัศวินอะไรต่างๆเนี่ยมาโจมตีศัตรูนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยก็แล้วกันนะพอทู นี่นะครับ Undead นะครับ Dead King ราชาแห่งความตายจะมาฟันนะ damage ค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะโอ้ย ก็ประมาณ damage ของตัวเราเลยนะ แต่บางตัวก็จะตีแบบ คูณ2ด้วยนะ โอ้ น่าจะติดขี้แหละ แล้วก็จะไม่มีวันตายยกเว้นแต่จะปล่อยไว้นานๆ หรือมีตัวอะไรมาตีตายนะครับ ก็ค่อนข้างนานนะ นานกว่า class Summoner อีกนะครับที่อัญเชิญมา ก็ต้องนานกว่าอยู่แล้วนะ เพราะนี่เป็น ultimate skill สุดโหดเลยยังไงล่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ถือว่าเป็น คลาสที่ตีบอสได้โคตรตึงนะครับ ผมแนะนำเลยอาจจะเป็น meta ใหม่หรือไม่แน่ก็เป็นรองของ Summoner ในการตีบอสนะ เพราะว่า Summoner เนี่ยมันสามารถเรียกมอนได้เรื่อยๆใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันเรียกได้เฉพาะ Ultimate Skill จะเล่นตัวนี้จริงๆแล้วก็นะ แนะนำเป็นผีเสื้อสีขาวน่าจะดีนะครับ เพราะช่วยรี Ultimate Skill แล้วก็ หาอาวุธกับชุดเกราะที่มันช่วยรี Ultimate Skill นะ มันจะได้รีไวๆนะครับ ก็คือแทบจะใช้ Ultimate Skill ตลอดเวลาเลย อัญเชิญผีแม่งรัวๆเลยนะ โอ้ย แม่งจะสะอึก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลาสหมอผีนะ ค่อนข้าง ขี้โกงนะ แต่ว่าขี้โกงไม่ก็โกงนะ เพราะแม่งตีแรงชิบหาย แต่ว่าข้อเสียคือไม่ดูดเลือดเหมือนคลาส Demons นะครับ ก่อนหน้านี้นี่นะครับ คลาสที่วิวัฒนาการมาสู่ ความสุดโหด <laughs> มันเจอเลยจ้วงฟันระเบิดใส่ ไม่มี stack ก็ระเบิดได้นะ แต่มี damage หรือเปล่าเนี่ยลองดูดิ โอเคก็มี damage นะครับ เป็น2เท่าของการโจมตีปกติ เฮ้ย เสียงไอ้หมอนี่ดังชิบหาย โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ อยากเป็นเทพทูหรือว่าขี้เกียจฟาร์มอยากฟาร์มให้ปลดคลาสนี้ก็สามารถจ้างผมได้นะครับ ลิงก์ข้างใต้สำหรับคนที่มาจ้างฟาร์มแรกๆอาจจะมีส่วนลดพิเศษก็ได้นะ <laughs> ก็แล้วแต่ที่ โพสต์ของผมนั้นจะโปรโมทว่าลดราคาหรือว่าจะแถมอุปกรณ์แต่งตัวส่วนอุปกรณ์แต่งตัวอันนี้ผมไม่ได้ปล่อยขายนะ หรือไม่แน่ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ อาจจะปล่อยขายไปพร้อมเซ็ตของหมอผีเลยก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วไปเจอกันใหม่วันหลังนะไอ้นั่ง
หายตัว โอ้ย